ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวใน TikTok นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเรานะครับ แล้วให้เรา search คำว่า km-social นะครับ แล้วเรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนคนที่เคยสมัครการใช้งานอยู่แล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าตาการสมัครการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เรามาใส่ชื่อผู้ใช้ใส่ Gmail แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลย ส่วนคนที่ไม่อยากสมัครให้ยุ่งยากก็อย่าลืมล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับผมก็ลงชื่อเข้าใช้ไว้อยู่แล้วเนาะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับ มีทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเลยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้งาน TikTok นะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็หมวดหมู่ตรงนี้ให้เรากดเข้ามา แล้วก็เลือกเพิ่มยอดวิวตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้ามาแล้วก็เลือกบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะ ผมจะเลือกเป็นอันแรกก็แล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่หน้า TikTok ของเรานะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราอยากจะเพิ่มยอดวิวเนาะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคัดลอกก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มาวางใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนจำนวนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจำนวนยอดวิวที่เราอยากจะเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มสัก 500 นะครับ ก็เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนกดสั่งซื้อนะครับ ก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการไม่ผิดพลาดประการใดนะครับ ผมจะสั่งซื้อไปเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยนะครับ ก็สั่งซื้อเสร็จก็หน้าตาก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีเลขออเดอร์แล้วก็ตรวจสอบลิงก์ของคุณได้เลยนะครับก็ระหว่างรอดำเนินการนะครับผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าตาการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมี 3 ช่องทางในการชำระนะครับ ช่องทางแรกนะครับเป็นพร้อมเพย์นะครับสแกน QR Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ก็ต่อมานะครับเป็น TrueMoney Wallet นะครับ แล้วก็มี Cryptocurrency ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ก่อนได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็กดเข้ามาดูบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่หาบริการไม่เจอนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามา search หาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมบอกตรงนี้นะด้วยนะครับ ก็สามารถกดมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ ส่วนคนที่มีปัญหาอยากจะติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยเนาะ หน้าตาการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ของคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนข้อความติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานนะครับ ก็กด attach file แล้วก็ส่งต่อตรงนี้ได้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเช็คยอดไลค์ของเรา เดี๋ยวเราลองไปเช็คยอดวิวของเรานะครับ ว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นมาหรือยังเนาะ ก็ตอนนี้มีอยู่ 139 วิวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีครั้งหนึ่งเนาะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ยอดวิวก็ยังไม่เพิ่มเลยนะครับ ก็ตอนนี้ระบบกำลังทำรายการอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่ยอดทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับ ก็รอไม่นานนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เทคนิคดีๆแบบนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับ ให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็ให้เรากดมาที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย ก็อย่าลืมนะครับ กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งให้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของคุณได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ